โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าบอยอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวอยากจะจัดพื้นที่พี่น้องที่มาพูดคุย เจ้าหน้าที่นะคะเราเข้ามาเขารบกวนไปเปิดประตูนะคะบรรยากาศมาดีแล้วนะคะพี่นะพี่สันนะคะ แจ้งพี่รปภให้เปิดประตูด้วยนะคะมีบางคนเนี่ยที่เขาขาไม่ดีสูงอายุแล้วนะเขาไม่สามารถปีนเข้ามาได้ขอให้ ไปเปิดประตูให้กับพวกเรานะคะเดี๋ยวเราจะรอเจรจาอยู่ที่นี่นะคะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย วันนี้เราเห็นพี่น้องที่มาจากจังหวัดชลบุรีอยุธยานะคะเดี๋ยวอยากจะเชิญมาพบปะพูดคุยที่พวกเราเดินทางมาวันนี้เรามาพบรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะคะอยากจะให้สื่อสารกับพี่น้องที่เป็นคนทำงานนะคะหรือพี่น้องที่ไม่ได้มาในวันนี้ว่าทำไมพวกเราถึงจะต้องมาเรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างมันมีความสำคัญยังไงกับคนทำงานอย่างพวกเรานะคะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ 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 สู้ไม่สู้
ก็ถ้าเราดูเหตุการณ์เนาะตั้งแต่เช้าเนาะให้ทางผู้ใช้แรงงานมานั่งรอก็น่าจะ สงบแล้วก็เรียบร้อยกว่าเนาะกว่าที่ เจ้าหน้าที่จะไปปิดนะครับมีคำสั่งไปปิด รั้วนะครับปิดประตูนะครับ
ขอเชิญตัวแทนพี่น้องนะที่มาจากจังหวัดอยุธยานะคะ
เราจะเห็นว่าผู้ใช้แรงงานนั้นก็ปีนเข้ามานะครับบางส่วนก็ปีน
ขอเชิญตัวแทนมาพูดคุยนะคะอยุธยาอยู่ไหนคะ
ผู้ที่ แข็งแรงก็ปีนเนาะผู้ที่
มาอยุธยาใครจะมาพูดคุยกับพี่น้องหน่อยว่าที่เราเดินทางมาจากอยุธยาเรามาพูดคุยเรามาพบรัฐมนตรีวันนี้นะคะ
ไม่สะดวกตอนนี้ก็รอทางเจ้าหน้าที่ไปเปิดประตูให้แล้วก็บางส่วนก็อ้อมไปเข้าประตูอีกทางด้านหนึ่งนะครับ ก็
ประตูนะคะเปิดด้วยนะคะมันมีพี่น้องคนที่
พี่น้องมาจากหลายบริษัทนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนเนาะ
เขาไม่สามารถที่จะปีนเข้ามาได้ขอให้
ก็อาจจะมาจากบริษัทละ
เปิดประตูให้กับพวกเราเข้ามานะคะเพราะว่าตอนนี้ยังไงต้องเข้ามาพูดคุยกันแล้วนะคะเราเข้ามาได้แล้วอยากจะให้เอาเพื่อนๆเราเข้ามาด้วยนะคะประตูเปิดนะคะมันจะได้มีการพี่น้องคนอื่นก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะคะที่มาติดต่อกระทรวงแรงงาน
5 คน 10 คนนะครับ
ได้ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเข้าใจชัดเจนแล้วนะคะ ท่านเลขาไปแจ้งแล้วรู้เรื่องแล้วว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเพื่อที่เราจะมาทวงถามใช่ไหมคะว่าทำไมเหตุใดท่านรัฐมนตรีแรงงาน จึงได้มีการเลื่อนนะคะการจัดเก็บเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะจัดเก็บมาตั้งแต่พร้อมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเรารอมาเป็นระยะเวลาถึง 26 ปี เพราะฉะนั้นมันมีความชัดเจน เรามีความหวังว่า 1 ตุลานี้ เราจะมีความมั่นคง มีเงินออมในการเป็นลูกจ้างของเราบ้าง ใช่ไม่ใช่ แต่รัฐมนตรีคนใหม่กลับมาดับฝันของพวกเราใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาทวงถามว่ามีเหตุผลอะไรจึงจะเลื่อนการจัดเก็บกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างของพวกเราไป ซึ่งเปอร์เซ็นต์การจัดเก็บมันเพียงน้อยนิด 0.25 ร้อยละ1 สลึงนะคะ จริงๆแล้วถามว่ามันมีผลกระทบไหมเรายอมรับว่ามีผลกระทบแต่มาตรการของกระทรวงแรงงานของรัฐบาลควรจะมีมาตรการนะคะแก้ไขในแนวทางอื่นไม่ใช่ มีการมาเลื่อนจัดเก็บถูกต้องไหมคะไม่ใช่เอื้อแต่นายทุนกลัวแต่นายทุนนะคะจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายจริงๆกระทรวงแรงงานควรจะหาแนวทางทำอย่างไรเมื่อมีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างมีการจัดเก็บขึ้นมานะคะมีผลกระทบกับนายจ้างคุณจะมีนะคะมาตรการส่วนไหนเยียวยานายจ้างซึ่งมันก็เคยมีมาตลอดใช่ไม่ใช่
เงินกองทุน จากนายจ้าง
ไม่ใช่มายกเลิกการจัดเก็บทำให้พวกเราไม่มีความมั่นคงเมื่อนะคะมีการเลิกจ้างเนี่ย
รัฐบาลมาเข้ากองทุนใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับการจัดเก็บจากลูกจ้าง
บริษัทนะคะหลายๆบริษัทเลียนแบบกันก็คือละเมิดกฎหมายไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายที่กำหนดไว้ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้พวกเรามาเรียกร้องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเป็นหนึ่งกองทุนที่จะให้ความมั่นคงกับพวกเราเมื่อมีเหตุเลิกจ้างแล้วนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยก็จะเป็นเงินเยียวยาให้พวกเราในขณะเดียวกันเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างก็จะเป็นเงินออมให้กับพวกเราซึ่งน้อยนักที่พวกเราผู้ใช้แรงงานจะมีเงินออมมันก็เป็นความหวังเล็กๆของพวกเราแล้วจะมาดับฝันของพวกเราพวกเราจึงต้องมาทวงถามนะคะว่าขอทราบเหตุผลทำไมจึงจะเลื่อนนะคะจัดเก็บเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างใช่ไม่ใช่ ระยะเวลาจะนานเท่าไหร่เราก็จะรอเพราะว่านะคะในชีวิตของลูกจ้างผู้ใช้แรงงานประเทศไทยไม่เคยได้อะไรมานะคะโดยที่ไม่ร้องขอประวัติศาสตร์บอกอยู่แล้วกระทรวงแรงงานก็มาจากพวกเราประกันสังคมก็มาจากการเรียกร้องของพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากการเรียกร้องของพวกเราแม้แต่กระทั่งนะคะกฎหมายคุ้มครองแรงงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างส่วนหนึ่งก็มาจากพวกเราเพราะฉะนั้นที่พวกเรามาวันนี้พวกเราก็คือมาทวงถามนะคะข้อเรียกร้องสวัสดิการความมั่นคงของพวกเราเพื่อผู้ใช้แรงงานและความมั่นคงของพวกเราไม่ใช่แต่พวกเราที่มาในวันนี้ก็เพื่อลูกจ้างทั้งประเทศนะคะทั้งประเทศที่เป็นลูกจ้างนะคะในระบบนะคะประกันสังคมและก็ในระบบของที่อยู่ภายใต้พรบคุ้มครองแรงงานเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะท่านเลขาคงไปแจ้งแล้วเราก็หวังว่าท่านรัฐมนตรีก็คงจะทราบเหตุผลแล้วเราไม่ติดไม่จำเป็นต้องไปนั่งห้องแอร์ก็ได้ใช่ไม่ใช่ ถ้าท่านรัฐมนตรีสะดวกนะคะเดินทางลงมาชั้นล่างพบกับพวกเราตรงนี้เราก็ยินดีใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะรอนะคะก็ในตัวแทนของนะคะลูกจ้างสระบุรีก็คงจะพูดคุยกับพี่น้องไว้เท่านี้ขอบคุณมากค่ะ
ในส่วนตัวมีเหตุผลยังไงพวกเราเป็นคนงานพวกเราเป็นคนเสียสิทธิประโยชน์เราก็ต้องมาสอบถามอันนี้เป็นหลักการถูกต้องไหมคะพี่น้อง เหมือนพวกเรายื่นข้อเรียกร้องกับนายจ้างอยู่โรงงานถูกไหมคะ ถ้าเรามีข้อสงสัยเรายื่นข้อเรียกร้องเราต้องการความชัดเจนก็ต้องมาชี้แจงเราแน่นอนค่ะทุกอย่างมันจบด้วยการเจรจาคุณจะมีสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามที่ไหนก็ตามแต่สงครามโลกสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชามันก็จบด้วยการเจรจาเราอยากให้ยึดหลักการนี้ว่ากระทรวงแรงงานเน้นในเรื่องของการมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีถูกไหมคะคุณต้องเน้นการเจรจาต่อรองการพูดคุยให้มากขึ้นการฟังให้มากขึ้นนะคะเราจะไม่ใช้ระบบที่บอกว่าอ้าวรัฐมนตรีพูดแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นนายจ้างพูดแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันต้องสื่อสารทำความเข้าใจกันเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันและจะไม่ได้ให้เกิดปัญหาถูกไหมคะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย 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 ตอนนี้
จะมีทีมสปตที่
พี่น้องแปดริ้วอยู่ไหนคะพี่น้องแปดริ้วเชิญเลยนะคะมาพูดคุยนะคะพบปะพูดคุยกับพวกเรานะเชิญเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องจากแปดริ้วนะคะ แปดริ้วที่จังหวัดอะไรนะ อ๋อ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือนะ
วันนี้ที่เรามาเรียกร้องกันนะครับ ก็คือเรียกร้องสิทธิ์ที่พวกเราควรจะได้รับตามปกตินะครับ เพราะมันเป็นความมั่นคงของการประกอบอาชีพพนักงานของพวกเราทุกคนนะครับ ผมก็มาจากฉะเชิงเทรานะครับ ตัวแทนไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความนะครับ วันนี้ก็มาร่วมสังเกตการณ์ในการเรียกร้อง เกี่ยวกับ การสอบถามเหตุผล ของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่า คุณมีเหตุผลอย่างไร ถึงจะเลื่อนการได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ของลูกจ้างไป คืออะไรแค่นั้นแหละครับ ในเมื่อเราเป็นนักการเมือง เราเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับ บริหารกระทรวงแรงงาน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อใจให้กับผู้ใช้แรงงาน ว่า ทำไมเราคุยกันได้ครับ เราเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกัน มันมีปัญหาอะไรพูดความจริงออกมาครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ เศรษฐกิจ สถานการณ์การจ้างงานเป็นอย่างไร ผลกระทบ ที่มันจะเกิดมาหากมีการ ใช้กฎหมายตัวนี้เป็นยังไง แต่ถ้าคุณใช้วิธีการนิ่งเฉย ไม่แสดงออกให้ผู้ใช้แรงงานเขาทราบว่าเหตุผลมันเป็นอย่างไร มันก็ไม่ผิดแปลกครับ ที่ตัวแทนของพวกเขาจะต้องมาเรียกร้องในสิ่งที่พวกเขาควรจะได้ ตอนนี้ผมขอแค่ ลงมารับฟังพูดคุยปัญหา กับผู้ใช้แรงงาน แค่นั้นแหละครับ วันนี้สิ่งที่พวกเราเรียกร้อง คือเรื่องพื้นฐาน ไม่ใช่เรื่องที่ เหลือบากกว่าแรงแต่อย่างใด เป็นสิ่งพื้นฐานที่พวกเขาควรจะได้คือความมั่นคงในการทำงาน เราขอแค่ ความเห็นใจ ในความเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันแค่นั้นครับ เสียงที่ท่านได้ยินนี้นะครับเป็นเสียงจาก กลุ่มผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นกระทรวงที่ท่านรับผิดชอบ ผมอยากให้ท่านออกมารับหนังสือด้วยตัวเอง เพื่อแสดงออกในความจริงใจในการแก้ปัญหานี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ผมไม่รู้ว่าเสียงนี้จะได้ยินถึงท่านไหมนะครับ แต่ การที่ท่านลงมารับหนังสือด้วยตัวเอง มันเป็นประโยชน์ กับ ความเชื่อมั่นและเชื่อใจของผู้ใช้แรงงาน ขอบคุณครับ